ไอ้ขับมาดูดูฉันหน่อยดูสิ อะอะไรอ่ะ มันอยู่ข้างหลังคุณอยู่ข้างหลังคุณ อย่าบอกไอ้ตอนนี้แหละเอ้ย ตีตัว อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านเราอยู่กันในเกม Mini World นั่นเองซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นแมกกาไคปริศนาอีกครั้งหนึ่งนะเอง ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ได้เล่น map ชื่ออะไรสักอย่างลืมลืมดูเลยชื่อ map ไปแล้ว เอิมไม่รู้เอิมไม่รู้แต่หัวมันหายไปไหนโอเคเดี๋ยว โอเคซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นแบบว่ามันมันเรื่องราวเป็นยังไงเขาบอกว่าอะไรเรื่องย่อบอกว่าคุณตื่นขึ้นมาแล้วกันเดี๋ยวเพื่อซื้ออาหารแล้ว อ่าเพราะคุณหิวอ๋อฉันทาสินะโอเค เขาบอกว่าเรื่องสั้นสองคุณมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วและและคุณมีของที่คุณต้องการหลังจากนั้นไฟก็ดับลงประตู การขโมยก็ดับลงและพนักงานขายก็หายไปและคุณตามหาเครื่องกำเนิดไฟฟ้าโอเค ซึ่งอะไรกันนะ อืม ซึ่งคือมันมันคือ map อะไรเนี่ย มันอะไรโอ้โห เออบัดนี้เพื่อน เอาไปอ๋อล็อกไว้ด้วย เขาบอกอะไรเนี่ยเปิดเสียงให้สุดแล้วเป็นระยะการมองเห็นและ กลายเป็นเปิดหมอนะโอเคเดี๋ยว โอ้โหโอเคอ่ะอ่าอ่าทำตามทำตามเจ้าของแมนที่บอกปัจจุบัน บอกแล้วกันอ่าเปิดหมอเดี๋ยวเดี๋ยว เปิดอ่าโอเคแล้วเขาบอกอะไร ให้มองเห็นเป็นกลางโอเคมองเห็นเป็นกลางเป็นกลางแล้วโอเคแล้วเขาบอกว่าเปิดเสียงที่สุด เออโอเค <coughs> ผมว่ามันมัน ข้างหลังก็น่ากลัวจังเลยโอเค อ่ะกดสตาร์ทเอาโอเคกดเริ่ม โอ้อ้าวเอ๊ะ โอ้ยฮะเอ้ย อ้าว ไม่เห็นมีอะไร นายแม่ แล้วมาอุ้ย อืมสะดุ้งเลยมาต่อเอ้ยโอ้ย โอเคเขาเริ่มบทแล้วกันโอ้ยเอ้ยเมื่อกี้สติขึ้นมาอยู่ๆก็ฝันร้ายเลย เอ้ยแล้วฉันรู้สึกหิวมากเลย อืมสงสัยรีบไปหาอะไรซื้อไปกินดีกว่า ไม่รู้ว่าในตู้เย็น มีป่ะถ้ามีตู้เย็นแล้วก็จบเกมแค่นี้แหละ มีแบบ เปิดไม่ได้อ่ะเปิด เปิดไม่ได้โอเคอ่ะเปิดไม่ได้ โอเคเยี่ยม มีเตาแก๊สด้วย อันนี้เตาแก๊ส เอออันนี้มันเตาแก๊สหรือมันไงเนี่ย อ๋อดูไปอันนี้มันที่อ่านอาจารย์อ๋อเอ้ย อ่านอาจารย์เหรอไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันล้างมือเออล้างมือแหมเออมีผ้าขนหนูด้วยโอเคมีผ้าขนใช่เปล่าเนี่ยเอิมชอบเถอะ อืมที่อาบน้ำ แหมสวยจริงโอเคแล้วก็ไปออกจากข้างนอก อืม โอ้ย มือจัดจัดเรามาดูรอบๆดีกว่า ในนี้มีอะไรมีอะไรบ้าง ไม่เห็นมีอะไรเลย กระบะนี้แล้วกระบะนี้ ทีนี้ก็ไปขึ้นรถเลยดีกว่าโอเคไปดูกันเลยดีกว่าไปซื้อ ที่ห้างสรรพสินค้าไปเลยเลย สิบนาทีต่อมา อืม ทุกอย่าง อ่าโอเคแหม โอ้อ่ามาถึงแล้ว จิ๊บ ซื้อห้างสรรพสินค้าโอ้โห อืมมันเมืองนี่มันเมืองเหรอฉันน่าจะเพิ่งจะรู้เคยรู้เนี่ยฉันนึกว่าเป็นต้นไม้อะไรสักอีก โอเคแต่ว่าโอเค โอเคเราก็เข้าไปเลย สวัสดีครับไม่เห็นมีใครเลยยืนต้อนรับ อ่าชอบเอ๊ะแต่ว่าไม่เห็นมีใครเลยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้ ไฟดับ โอ้ my god ขโมยเงินได้ไหม ขโมยเงินได้ปะเอาขโมยเงินก่อน จะได้ไม่ต้องมาซื้อเดี๋ยว เอ้ยแต่ว่าซื้อลูกอมของกินก่อน ยังไง อร่อย <laughs> ไปดีกว่าโอเคแล้วมัน เฮ้ยมีเลือดสีแดงๆด้วย อะไรอ่ะ มีอยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ยมือมันโหยมองไม่เห็น <gasps> โอ้ my god โอ้ผู้หญิงโอ้ไม่ขาดหัวหัวหายไปเลย ผู้หญิงโอ้พระเจ้า เฮ้ยแต่ว่ามีรอยเลือดด้วยมีรอยเลือดด้วยเอ๊ะ โอ้ ต้องรอย พระเจ้าโอ้ my god หัวขาดด้วย <laughs> แสดงว่าต้องเป็นฆาตกรแน่เลยไอ้โจรแน่เลยต้องเป็นฆาตกรที่ตัดหัวขาด ฮะเดี๋ยวนะตัดหัวขาดแต่ว่า มันหืมแต่ว่ามันหัวหายไปไหนอะ เดี๋ยวฉันจะหาหัวให้ เพื่อจะได้ไปนายไปสุคติไปฟังทางนู้นใช่ไหมโอเค ใช่อ๋อฮะ โอเค ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวไป คิดเองอะตกใจ ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เออไป มัน มันจะกัดเราปะเนี่ยเมื่อกี้อะไรอ่ะอ้าว หายไปแล้วกี้ตัวอะไรวะ หน้าหน้าเมื่อกี้เห็นป่ะเมื่อกี้หน้ามันหน้าเหมือนคล้ายหน้าเหมือนคนเลยอ่ะ ใช่ไหม ตอนอะไรไม่รู้อ่ะมันน่ากลัว เริ่มบรรยากาศมันเริ่มหลอนขึ้นเรื่อยๆ เรามีใครอยู่ไหม ใจเย็น ฉันน้ำตา ใจเย็นสมาธิ สื่อๆเข้าไว้มันแค่แค่เกมแมป Mini World ปะโถเอ้ยมันแค่เกม Mini World มันอย่าไปกลัวมันสิแม่กลัวอะไรเราจะไม่กลัวหาตัน ไม่กลัวหรอก มันแค่เกม Mini World โอเคมันอย่าไปคิดมากแล้วมีอะไรเนี่ยห้องหนึ่งอะไรเนี่ยห้องหนึ่งอะไรเนี่ยไม่มีเลยไม่ ไม่มีเลย อะไรเนี่ย ห้องสั่ง โอ้ ฮะเขียอะไรเลยไอ้ขับมาดูดูฉันหน่อยสิ อะอะไรอ่ะ มันอยู่ข้างหลังคุณอยู่ข้างหลังคุณ อย่าบอกนะโอ้โหจับนะ โอ้ my god โอ้ยสะดุ้งเลย เอ้ยมันอยู่ต่อหน้าผมเลย เกียอะไรอ่ะ มันเหมือนบิดเบี้ยวอ่ะเหมือนแบบว่า เอาตัวหน้าแบบแบบว่ามันเป็นตัวนอนอะไรไม่รู้อะ ขาละแล้วแขนขาอะไรพวกเนี้ย อะไรวะมันกลางอะ กลางเข่งกลางเหมือนเป็นมุมอะเดินแบบว่าเดินแบบว่าเดินหัวกลับด้านอะไรไม่รู้แต่ว่ามันน่ากลัวว่ะ save เลยโอ้โห save ไว้ด้วยหืม ไม่ไม่ไม่ save ได้ป่ะ เดี๋ยวฉันก็ save แบบนี้มันมันต้องมีอะไรอะ save แบบนี้มันต้องมีอะไรอะไม่ชอบมาพากล ทำไมต้องมันมาทำไมต้องไปทานเช้าด้วยวะ ทานยามันคุ้นๆกับ map นี้เลยจริงๆมีสอง map ที่คุ้นละคิดที่ไม่ออกละ ถ้าใครจะไปดู map ที่ว่าทำไมมันถึงชอบเป็นทางยาที่ให้เราไปโดนเนี่ย เราจะสแกนตลอดเลยจริงๆเราไม่กลัวหรอกเธอ แค่ map Mini World หุยก็ดีทีไปก็ไปเอ้า อะไร วิ่งวิ่งอะไร
Surprise!
โอ้โห ขอบคุณ ขอบคุณ เยี่ยม เยี่ยมมากอืม ก็น่านะครับคุณ ก็น่านะครับคุณผู้ชม ผมว่ารัสเซียฉันจะปวด โอ้โอ้ยเอาหอม อย่า อย่าอย่าอย่าโอ้ไม่เกิดอย่าโอ้ อย่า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 ตามมาไปยัง ไปยัง ไปยัง ไปแล้ว มันทาตาเลยแล้วก็ มันล่อมันเออเอา จะไปไงดูวะ No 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 ถึงนะถึงยังไปแล้วไปเอออ่ะตายแล้ว จริง พอใจยังพอใจยัง นี่อ่ะไป เออไอ้ตอนนี้แหละเออ ตีตูดสอยตูด ตูด เออ อืมโทษทีนะ เออไปเลยไปเออไปเลยไป ไปยัง อย่า ไปยัง โอ้โหติด มันอิตทามจบได้ ไปไปได้โอ้ยตายแล้วคุณเอ้ย กรรมอะไรของพี่กรรมอะไรของพี่ ผมว่ามันไปอ่ะ ไม่ใช่ยังไม่ไป มีสองเดือนนะไว้ฉุกเฉิน อ้าไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 ขอร้องขอร้อง please เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมื่อกี้ ตบ อย่านะเดี๋ยวตบแน่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอย่ามา อย่าให้แม่ตบเลยเดี๋ยวแต่ว่ามันทำไมมันถึงไม่เห็นไล่ตาม อ๋อจริงด้วยนะแต่ว่านี่ดีกว่าเดี๋ยวเพิ่งมานะ โอเค เฮ้ย อุ้ย เอิมอันนั้นผีเหรอเอิมผีใช่ไหมเอิมเออช่างเถอะ โอเคเราไปดูดีกว่า อะไรอ่ะอืมอ้าวเปิดไม่ได้ โถ่เอ้ย แบบนี้ไม่ดีแน่สัตว์ประหลาดตัวนั้นตัวอะไรไม่รู้ โอ้ใช้เวลามันมันนานนานเหลือเกิน โอเค โอ้โอเค แม่ใจกันสวยใส มีอะไรไหมขอ จดหมายเดี๋ยว เดี๋ยวอ้าวอ่านใช้ไม่ได้โอเค เขาบอกว่าอะไรคุณอยู่ในความฝันแต่คุณได้พบกับปีศาจนักฆ่าใน ฝันหากคุณต้องการหนีจากมัน ให้กลับไปหากุญแจในห้องในห้องหนึ่งเพื่อนำไปเปิดโซนทางเข้าห้องน้ำใหม่ห้องหมายเลขสี่ เดี๋ยวจะให้ฉันกลับไปที่ห้องนั้นเลยเหรอแล้วฉันก็ต้องไปเจอตัวไหน ฮ่าหายเขาบอกว่าเดี๋ยวนะเขาบอกว่าอะไรนะปีศาจ นักฆ่าในความฝัน นี่ฉันกำลังอยู่ในความฝันเหรออ้าวที่ที่ผ่านมาคือไอ้ปีศาจตัวนี้มันคืออยู่ในความฝันของฉันเหรอ โอ้โห นี่มันฉันกำลังฝันร้ายอยู่แล้วเนี่ยพระเจ้าอยากจะบ้า เฮ้ย ว่าจะไม่มีอะไรนะเอาไม่ไม่มีเลย ไม่มีเลย โอเคแต่ว่าเขาบอกว่าห้องน้ำเหรอ โอ้โหเอ้ยฉันต้องกลับไปอีกแล้ว ตายละฉันไม่ได้ ใช้เลย ดีเลย ยังอยู่อีกเหรอว้าว อ้า no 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 God please no no อ่ะ no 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 หาประตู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  เออ เอา เอา what what เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ไหนอะ ไหนไหนไหนไม่เห็นมีอะไรเลย อ้าวอยู่นี่เองเอ้ยเดี๋ยวนะ อะไรทำแล้วห้องสิ ฮะห้องหมายสี่โห มาฉันเนียนเลยไม่ทำได้ ดีมากเลยเก่งมากเลยลูก แหม ดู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 มันทำ แหมเขาฉันเลย อ่าคุณเจ โอ้ yes อ่ะ ฉันว่ารีบไปซ่อนดีกว่า รีบซ่อนดีกว่า อะไรไม่รู้แต่ไม่อยากเจอ ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ยูไหม สวัสดีครับเพื่อน I am the jacket. มันมืดอะมองไม่เห็นเลยโอ้พระเจ้าฉันมองไม่เห็น ทางไหนเนี่ย เอ้ยมองไม่เห็น เอ้ยตายแล้ว โอ้ตายมืดเหลือเกินขอเวลาแป๊บนึงสสสวรรค์แบกกินก่อนเลย โอเคตกประมาณนี้พอ โอ้โห อย่าอย่าผมนะ โอเค เฮ้ยอะไรไม่รู้เจอกับปีศาจนักฆ่าแห่งความฝันให้ตายเถอะอย่าน่ากลัวมาชมาน่ากลัว ไงต่อ ว่าจะไปอยู่ไหนวะ สัตว์ประหลาดตัวนั้นหายไปไหนอ้าวหายไปไหนหรอ เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ เมื่อกี้ดูดีๆเลย โอเค มันว่ามันไม่มีแล้วล่ะ โอเคจบแล้วใช่ไหมโอเค โอเคมาเลยปี๊ด โอ้มี มี มี cutscene อะไรแบบนี้เปิดประตูเองด้วยสุดยอดโอเค จบแล้วใช่ไหมโอเคไปเลย อ้าวเฮ้ยยังไม่จบอีกเหรออ๋อ ครับ อ๋อ ถ้าคุณ อืม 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 โอเคอ่าฮะ อ่าฮะ โอเค ไอ ดี มี ไอ ดี เยอะโอเค เข้าขึ้นที่ตานกิน Nightmare โอเค พอเราต่อไป chapter ที่สองฮะยังไม่อีกเหรออ้าวนี่ฉันนึกว่าจบแล้ว โอ้โห ไม่ถือว่าโอเคผ่านแต่ว่าอยู่นะอ้าว โอ้โหมองไม่เห็นเลย โอ้วางปุ๊บซะเนียนเลยอืม อ้าว ได้ไหน อ้าวอ้าวอ้าวโอเค อ่าจบแล้ว เฮ้ยตายเดี๋ยวจะบ้าเดี๋ยวจะน่ากลัว อ่ะจบแล้ว เอาล่ะเราคงเพียงจบเพียงนี้เท่านี้ก็ถ้าคุณชอบกับเกม map ของแบบ Nightmare ก็มีมีผู้สร้างให้ดูเนี่ยมีผู้ชื่อ map ผู้สร้างและเจ้าของก็ฟิลอันนี้ เนี่ยผู้สร้างอยู่ตรงนี้นะตรงกลางนี้เลย ถ้าใครอยากจะเล่นก็ไปเล่นได้เลยนะจบเพียงคลิปครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับหวังว่า chapter ที่สองเราจะเป็นอะไรที่ ตื่นเต้นกว่านี้กว่านี้นะก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายพี่บ๊ายบาย